สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง วันวัน ดอท เอเชีย มาติดตามโครงการรถไฟฟ้ารางเดี่ยว หรือรถไฟฟ้าโมโนเรล สายสุวรรณภูมิ แพรกษา สุขุมวิทกันบ้าง ล่าสุดอบจ.สมุทรปราการเจ้าของโครงการ ได้หารือกับทอท.เบื้องต้นเห็นพ้องว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชน แต่จะมีการหารืออีกรอบ คาดว่าต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเข้าสู่กระบวนการที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องประชุมชั้น ห้า อาคาร เอล โอ บี ภายในสนามบินสุวรรณภูมิ นางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรืออบจ.สมุทรปราการพร้อมคณะ ได้ร่วมประชุมหารือกับดอกเตอร์กีรติ กิจมานาวัฒน์ รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน หรือทอท.ถึงแนวทางการเชื่อมต่อรถไฟฟ้ารางเดี่ยว หรือรถไฟฟ้าโมโนเรล สายสุวรรณภูมิ แพรกษา สุขุมวิท โดยนายกอบจ.สมุทรปราการกล่าวว่า โครงการเชื่อมต่อรถไฟฟ้าโมโนเรล ซึ่งเป็นแนวคิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในจังหวัดสมุทรปราการอย่างมาก เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชน และจะทำให้ประชาชนในจังหวัดสมุทรปราการมีคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้น ซึ่งหลังจากนี้จะมีการหารือเพิ่มเติมอีกครั้ง นางสาวนันทิดากล่าวอีกว่า สมุทรปราการปกติมีรถไฟฟ้า บี ที เอส อยู่แล้ว แต่ยังขาดการเชื่อมโยงระหว่างด้านตะวันออกตะวันตก เพราะฉะนั้นรถไฟฟ้ารางเดี่ยวจะมีส่วนในการช่วยเหลือการพัฒนาในเรื่องการเดินทางและการขนส่ง จึงได้สานต่อโครงการนี้ขึ้นมา ในขณะที่ดอกเตอร์กีรติ กิจมานาวัฒน์ รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ สายงานวิศวกรรมและการก่อสร้าง ทอท.กล่าวว่า ทาง ทอท.จะนำข้อมูลที่ได้จากการร่วมหารือกันนี้เข้าสู่การพิจารณาของคณะทำงานการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิต่อไป ส่วนทางอบจ.สมุทรปราการก็คงต้องนำรายละเอียดต่างๆ ไปเสนอต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมถึงเสนอไปยังรองนายกรัฐมนตรี นายวิษณุเครืองาม ในฐานะประธานอีกครั้ง จากนั้นคงเป็นกระบวนการหาเอกชนเข้ามาร่วมลงทุน และต้องมาร่วมหารือกันอีกครั้ง ในฐานะที่ทอท.เป็นเจ้าของพื้นที่ ซึ่งคาดว่าต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเข้าสู่กระบวนการที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ ทอท.กล่าวด้วยว่า ในฐานะเจ้าของพื้นที่ สนามบินสุวรรณภูมิมองว่า โครงการดังกล่าวจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชน และยังเป็นการลดการแออัดของรถยนต์ที่เดินทางมายังสนามบินสุวรรณภูมิอีกด้วย สำหรับรถไฟฟ้ารางเดี่ยว หรือรถไฟฟ้าโมโนเรล สายสุวรรณภูมิ แพรกษาสุขุมวิท มีมูลค่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ซึ่งเป็นโครงการพัฒนาระบบรถไฟฟ้ารางเดี่ยวนำร่อง ระยะทาง ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเก้า กิโลเมตร รวม สิบห้า สถานี โดยสถานีแพรกษาจะเป็นจุดใหญ่ เนื่องจากสามารถเชื่อมต่อการเดินทางกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวแบริ่งสมุทรปราการ ตามพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอน การกระจายอำนาจให้แก่อปท พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มาตรา สิบเจ็ด วงเล็บ ยี่สิบเอ็ด การขนส่งมวลชน และการวิศวกรรมจราจร ที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ได้มีการตั้งโครงการเอาไว้ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก รับสมุทรปราการเป็นที่ตั้งของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ และอยู่ติดกับกรุงเทพมหานคร แถมการจราจรติดขัดมาก โดยเฉพาะในช่วงชั่วโมงเร่งด่วน หากมีการสร้างรถไฟฟ้านอกจากจะช่วยทำให้ประชาชน หรือนักท่องเที่ยวสัญจรได้สะดวก และลดปัญหาความแออัดของการจราจรแล้ว ก็ยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของพื้นที่สมุทรปราการและประเทศไทยในสายตาของต่างชาติด้วยครับ